สวัสดีค่ะ นุ้ย เชิญยิ้มเผยคลิปผ่าน IG ฝากข้อความสะเทือนโซเชียล เรียกว่าเป็นคลิปที่สร้างกระแสฮือฮาสนั่นกันในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก เมื่อนุ้ย เชิญยิ้มตลกชื่อดังออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน IG หลังได้สูญเสียน้าค่อมและโรเบิร์ตสายควันไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยระบุว่า ขณะนี้เวลา 23.55 น.เขาบอกว่าใครหลับเวลานี้จนถึงช่วงเวลาตี 3 ความฝันจะเป็นจริง ผมอยากฝันว่า อยากให้ลุงตู่ไปแทนน้าค่อม อยากให้ลุงป้อมไปแทนพี่เบิร์ตครับ ฝันดีครับ คลิปดังกล่าวหลังจากแชร์ออกไปแล้วนั้น มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ